สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่รับชมและรับฟัง วันนี้ผมว่าจะมาเปลี่ยนถ่าน BIOS ให้เจ้าเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นของ Acer Predator นะครับ นี่เอากลับหัว นี่ฮะ ให้ทายว่าก้อนเท่าไหร่ ได้มาจากแอดไว้นะมันเฉลยเลยนะครับ 11 บาท โอ้11 บาทเราก็เปลี่ยนได้นะครับ ไม่ต้องซื้อของแพงก็ได้ งบมีเท่านี้เราก็ซื้อเท่านี้นะฮะ อ๋อเราถึงปัญหาการใช้งานเบื้องต้น ก่อนที่จะเปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยน ก็เครื่องนี้ก็นานแล้วนะ ประมาณ 4-5 ปี ได้มั้ง ก็เวลาเปิดเครื่องใหม่ๆนะฮะ หมายถึงว่าท่านปิดเครื่องไปนานๆนะฮะ อย่างสมมุติเล่นวันนี้เนาะ แล้วก็ปิดเครื่องข้ามคืนไปเลย ไปถึงพรุ่งนี้ แล้วก็มาเปิดใหม่ มันเปิดติดนะฮะ แต่ว่ามันจะไม่เข้าหน้า Windows มันจะไปติดอยู่หน้า BIOS แล้วมันก็จะขึ้นตัวหนังสือ ให้เรากดเข้า BIOS ด้วยปุ่ม Delete หรือว่ากด F1 เพื่อ Continue เข้าหน้า Windows มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะ มันจะไม่เข้าหน้า Windows โดยตรง มันจะมาติดอยู่หน้า BIOS ทุกครั้งเลย ก็พอดีเครื่องนี้ผมเพิ่งประกอบเสร็จใช้งานนะ พอดีรับต่อมาอีกทีหนึ่ง ก็เป็นตัวสเปค i7 8700 นะ i7 Gen 8 ก็หลายปีแล้วนะ มันก็เลย อันนี้สันนิษฐานเดาเอาเองว่าถ่าน BIOS น่าจะหมดนะ เดี๋ยวก็ลองมาเปลี่ยนกันเลยว่ามันจะหายหรือเปล่าอาการนี้ เผื่อท่านใดเป็นคล้ายๆกันนะฮะ ก็ลองเปลี่ยนถ่านดูนะฮะ เผื่อมันจะหาย คิดว่านะแกะไม่ออก เดี๋ยวนะครับจะออกหรือไม่ออก ยังไม่ออกดีเลย เดี๋ยว นี่อันนี้ก่อน ออกแล้ว เดี๋ยว เรามาเอาถ่านออกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องล้วงก่อนนะครับ <laughs> ซึ่งเคสมันเล็กมันจะล้วงยากหน่อย อ๋อ ใช่ ลืมไป นี่นะฮะ คำเตือนนะฮะ ต้องปิดปลั๊กหรือว่าดึงปลั๊กออกนะฮะ อย่าให้ไฟติดเคสนะครับ ไม่งั้นอันตรายนะครับ อันนี้ผมปิดสวิตช์แล้วไม่ได้เปิด ก็ไม่มีไฟนะฮะ เพราะถ้าเกิดมีไฟมันคงจะดูดเราหน่อยๆ ไฟไม่มีนะฮะ ฝากเตือนนะฮะ ก่อนเอาถ่านไบออสออก ต้องปิดเครื่องให้สนิทนะฮะ แล้วก็ถ้าเสียบกับไอตัวปลั๊กไฟนะ ต้องปิดปลั๊กไฟให้เรียบร้อย อย่าให้ไฟค้างนะครับ ไม่งั้นอันตราย อย่าให้ไฟผ่านเข้าเครื่องนะครับ เวลาเอาถ่านออก มันก็จะกดยากนิดนึง จะออกหรือไม่ออก สงสัยว่ามือเดียวจะยาก สองมือนะครับ เด้งออกมาแล้ว นี่นะฮะ ถ่านติดเครื่อง ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ เห็นหรือเปล่า เนี่ย ถ่านไบออสติดเครื่อง เดี๋ยวขอวางไว้บนนี้ก่อน แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนถ่านก้อนใหม่นะครับ ในราคา 11 บาทเท่านั้น ค่อยๆ ออกมานะครับ มาดูขนาดเท่ากันหรือเปล่า เนี่ยก้อนติดเครื่อง มาตั้งแต่แรกนะ อันนี้ก้อน 11 บาท ก็พอๆกันนะครับ เฮ้ย ตัวนี้เหมือนจะหนากว่านิดนึงหรือเปล่า เหมือนตัวติดเครื่องจะ หนากว่านิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เราซื้อมาแล้วเราก็ต้องใส่ <laughs> เมื่อเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องใส่ใช้งานนะครับ เดี๋ยว นี่ครับวิธีการใส่ วิธีการใส่คือ เราจะเอา นี่ฮะ โอ้ยไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไร เอาสันด้านบนของฐานนะ ให้มันเข้าไปด้านบนก่อนเนี่ย เห็นไหม เนี่ย มือก็บังนะฮะ เอาไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวมุมของฐาน ขึ้นไปชิด ด้านบนก่อนนะครับ ขึ้นไปชิดด้านบนของรังฐานไบออสเนี่ย แบบเนี้ย ไม่รู้เห็นภาพหรือเปล่านี่ครับ เนี่ยเอาไปชิดด้านบนแบบเนี้ย ให้มันเข้าไปดีๆก่อนนะ เดี๋ยวต้องใช้สองมือ เดี๋ยวมันแป๊ก คราวนี้เราค่อยกด ค่อยกดด้านล่างนะให้มันเข้าไปในรังฐานนะ มันจะพอดีนะครับ ต้อง เอานิ้วกดช่วยนะตัวด้านล่าง เรียบร้อยเข้าไปเรียบร้อยนะครับ สนิท แนบแน่นนะครับ ขั้นตอนใส่ก็คือประมาณนี้ เอาไอ้ตัวข้างบนเนี่ย ให้มันชิดด้านบนก่อนนะ ด้านล่างอย่าเพิ่งเอาเข้านะ เอาเข้าจากด้านบนก่อนเนี่ย แล้วพอด้านล่างมันแง้มออกมาใช่ไหม เราก็ใช้นิ้วกด ไอ้ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย กดไอ้ตรงนี้ช่วยให้มันดันลงมานิดนึง ฐานก็จะได้เข้าไปสนิท อีกฝั่งด้านล่างนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ สนิท แนบแน่น แล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ การเปลี่ยนถ่านไบออส ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ เดี๋ยวได้ผลยังไง เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอีกทีนะฮะว่าหลังจากเปลี่ยนถ่านแล้ว อาการที่ว่ามาตั้งแต่แรกเริ่มมันหายไปหรือเปล่า ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ ปิดฝาเคสก่อนนะครับให้เรียบร้อย ไม่ใช่ ลืมไป มันปิดไม่ได้เพราะมันติดตัวนี้อยู่ นี่ครับ ปัญหาของเคสตัวนี้ก็คือ ที่ใส่ฮาร์ดดิสก์มันก็ดัน เป็นแบบนี้นะ เวลาจะอัพอะไรข้างในทีโหแกะกันยุ่งยากวุ่นวาย ขอต่อเวลาอีกนิดนะครับมาดูวิธีการ ใส่เจ้า ฮาร์ดดิสก์เข้าไป เสียบสายอะไรเรียบร้อย มันก็จะยุ่งยากหน่อยๆนะ เวลาจะไปอัพอะไรข้างในอย่าง M.2 มันก็ติดอยู่ข้างใน ไอตัวนี้ก็ขวางอยู่นะ <laughs> หรือว่าถ่านไบออสอยู่ข้างในตัวนี้ก็ขวางอยู่ ต้องแกะต้องแงะอย่างเดียวนะถึงจะ อัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนอะไรข้างในได้ เนี่ยเพราะมันขวางแบบนี้เลยอะ พอไอตัวยึดฮาร์ดดิสก์มันจำเป็นต้องใส่กับไอ ตัวแผ่นเนี้ยนะ มันก็เลยจะมาขวางการทำงานของเรา เวลาเราจะเปลี่ยนอะไร มันก็จะยุ่งยาก ตรงนี้หน่อย นี่ฮะ มันก็จะขวางอยู่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง มันยุ่งยากเวลาจะเปลี่ยนอะไรข้างในทีหนึ่งต้องแกะเข้าแกะออก งั้นเดี๋ยวก็ มารับชมและรับฟังไปพลางๆก่อนนะครับ ขอเวลาใส่น็อตก่อน ซื้อเคสแบรนด์ต้องทำใจนะเรา พอเขา fix มาตายตัวว่า มันเป็นประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราแบบ เป็นแนวประกอบเองอะซื้อเคส แยกเองซื้อนู่นนี่นั่นแยกเองมันก็เลือกได้ว่า เอาเคสประมาณนี้ข้างในมัน ความจุประมาณนี้โล่งๆอะไรแบบนี้ มันก็จะง่ายต่อการประกอบ ส่วนเคสแบรนด์เขา fix มาแบบนี้นะฮะ เราก็ต้องเข้าใจ ว่าเคสแบรนด์ที่เราซื้อมา เขา fix มาประมาณไหน เวลาถอดเปลี่ยนเวลาอัปเกรดอะไรมันก็จะง่ายหรือยากก็ <laughs> อยู่ที่เคสด้วย แล้วมันก็ติด ทำไมไม่เข้าเนี่ย อ๋อ รวมถึง เมนบอร์ดด้วยนะฮะ เมนบอร์ด ตัวเนี้ย ใส่ M.2 ได้ตัวเดียวนะ เวลาอัปเกรด แต่ถ้าเกิดเป็นบอร์ดบางรุ่นใส่ได้ 2 ตัว อ้าว ไม่เข้า ใช้ไขควงช่วย เข้ายากเหลือเกิน เข้าไหม ก็เวลาขัน ขันพอตึงมือนะฮะ อย่าขันจนแน่นนะ เวลาแกะออกมันจะยาก ดีไม่ดี เกลียวหวาน เกลียวเสีย แล้วก็มาปิดฝาเครื่องกันนะครับ ดูดิ ลืมอะไรหรือเปล่า ไม่น่าลืมนะ น่าจะออกหมดแล้วนะครับ ก็ปิดเครื่องให้เรียบร้อย ปิดฝาเครื่องให้เรียบร้อย กันฝุ่น กันแมลง เวลาใช้งานจะได้ไม่กังวลนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับการเปลี่ยนถ่านไบออสในวันนี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังอีกครั้งนะครับ ไปแล้ว